แล้วกันเนาะของมินเราถามไปแล้ว
ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ ถามนี้ความรู้สึกของว่าทีมที่ได้มาร่วมงานเปิดตัวในวันนี้ครับ
ครับก็ความรู้สึกวันนี้นะผมดีใจมากๆครับที่มาได้ร่วมงานนะเพราะว่า มันเป็นงานที่มีบาสด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากมาแล้วก็สนุกครับ
แล้ววันนี้ได้ลงแข่งบาสด้วยมีความพิเศษยังไงบ้าง
ครับก็ วันนี้ได้อยู่ทีมเดียวกับมีนครับก็เป็นอะไรที่ teammate คุ้นเคยก็เลยรู้สึกว่า happy ไม่เหงาครับแล้วก็ได้รู้จักพี่ใหม่ๆด้วยพี่สไปซ์แล้วก็พี่เจฟครับ
แล้วเราเป็นนักกีฬาด้วยเอาความสามารถของเรามาช่วย train ทีมจนได้แชมป์ไหม
<laughs> ไม่ขนาดนะครับทีมผมว่าเป็นทีมเวิร์กว่าแบ่งกันทำสกอร์ครับผมก็ช่วยๆกันผมว่าได้แชมป์ด้วยกันครับ
ฝากกิจกรรมนี้หน่อยนะครับ
ครับผมก็ฝากกิจกรรมนะครับของเอสนะครับเงยหน้าไปด้วยกันนะครับผม
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่ต่อนะครับ
ครับผม
ได้ครับ
เป็นไงคะวันนี้มาลงสนามด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วผมก็
ในรอบเท่าไหร่
ในรอบเท่าไหร่ก็ไม่รู้
3-4 เดือนครับหลังจากแข่งเสร็จครับ
3-4 เดือนครับผม ครับผม
โดยปกติเราอยู่ทีมเดียวกัน
ปกติอยู่ด้วยกันครับอยู่ทีมด้วยกันตลอดไปเล่นบาสไปอะไรก็อยู่ด้วยกันครับ
มหาลัยก็อยู่ทีมเดียวกันครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ยังไงคะมีอีกครั้งหนึ่งนี่ได้มีซ้อมมาก่อนไหมหรือว่ารู้มือกันอยู่แล้ว
ซ้อม
รู้มือแล้ว
รู้มือก็
รู้มือ
อาศัยเล่นเล่นกันบ่อยเล่นตอนเย็นด้วยกันเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าจูนกันง่ายครับ
ครับผม
รู้สไตล์เล่นอยู่แล้ว
แต่ว่าฟอร์มวันนี้แบบโอ้โห
นี่
ครับ
แบบว่า warm ครับผม
เออ
แต่ก็มาด้วยครับวันนี้มาด้วยแต่ว่าปกติคือผมก็ไม่ค่อยได้ซ้อมเลยอะไรเงี้ยก็แบบ
ยิงมายิงมา
ไม่ค่อยได้ซ้อมสองไม่ลง
ครับผม ถ้าซ้อมจะยิงไม่ลงครับ
บอกแล้วร่างทองมันต้องมาตอนไม่ซ้อมนี่แหละ
ใช่
ครับ
ของพี่กระทิงก็เหมือนกันนะ
ครับ
ฟอร์มเราก็ไม่ค่อยตกเลย
โอ้ขอบคุณครับทีงก็ช่วงนี้ว่างด้วยครับก็เลยได้พอได้เล่นได้ออกกำลังกายบ้างครับ
เอ้ยมีแมตช์ต้องแมตช์หน้ายังไงไหมคะ
อะไรนะครับ
เออ แมตช์เหรอครับ
แมตช์หน้ามีแข่งอะไรอีก
มีครับผมก็มี3-3เนาะ 3-3 ของ Workpoint ครับที่แข่งแต่ว่าผมกับมีนอยู่คนละทีมครับ
มี 3-3 ครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีรายการหนึ่งครับเดี๋ยวก็ติดตามว่ายังไงครับผม
ใช่
กำลังแบบดูคิวอยู่ครับผม
ครับ
ครับผม เอาแฟนมีตครับก็ใกล้แล้วผมวันนี้แบบ วันนี้13อีก3 วันครับวันนี้ผมก็ยังไม่ไปซ้อมครับผมมาทำงานที่นี่ก่อนครับ ก็ลุ้นเลยว่าแฟนมีตจะออกมาเป็นไงครับแต่ก็แบบตั้งใจครับตั้งใจกันมากซ้อม ซ้อมซ้อมครับซ้อมทุกวันเลยครับครับผม
แสดงว่าจริงๆต้องพร้อมแล้วแหละ
ก็
ไม่พร้อมไม่ได้แล้วนะ
ไม่ ไม่ซ้อมแต่พร้อมโชว์
เราความพร้อมในการเตรียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ก็ประมาณ 80%นะครับ เหลือแค่แบบ run through จริง ๆ แล้วก็แบบไล่ว่าตาม breakdown ที่เขาให้มาครับผมว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงเวลาจะยังไงครับผม
เราได้มี spoil บ้างยังคะ fan meet
ก็จริง ๆ ก็มีแบบทางค่ายก็แอบมา spoil ว่าแบบguest special guest เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
spoil แล้วเขาบอกเขารู้แล้วเดาถูก
แต่ผมว่าน่าจะผิดหมดครับ
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
เฉลยเลย
ครับผม
<laughs> เฉลยเลยไหม
เฉลยเลยไหมล่ะ <laughs> โอเคครับ
เฉลยยังไม่ได้
โอเคครับ
เกมนี้ ได้แต่ใดมา
ก็ได้แต่ใดก็ไปขับรถไปตามมาครับ
เป็นแบบเรากับน้องช่วยกันเลือกหรือว่าไง
อ๋อก็ช่วยๆครับทีมงานช่วยด้วยแล้วก็แบบมีคนที่รู้จักอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จีบยากไหมคนนี้ มีกี่คนนะ
ไม่บอก <laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ชวนพี่ข้างๆ
เอาผมชวนแล้วแต่พี่แกไม่ว่างครับช่วงนั้น ช่วงนี้พี่แกแบบทำคอนเทนต์กับแก๊งอยู่
ยังไม่ใช่ผมยังไม่ใช่
แล้วจะถึงเวลาขึ้นเวทีนี่คือแสดงว่าเซอร์ไพรส์เป็น guest เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ครับผมเซอร์ไพรส์
<laughs>
อ่ะละครนะคะของกระทิงเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ทิ้งถ่ายไปสองเรื่องครับพี่ตอนนี้มีรักหักหลังครับผมแล้วก็เกมโกงเกมแต่ว่าผมยังไม่แน่ใจว่า on เมื่อไหร่ครับผม
ปีนี้หรือเปล่า
ผมว่าน่าจะปีนี้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายเสร็จไปประมาณ ตุลาครับตุลาปีที่แล้ว ผมก็หวังว่าให้ปีเนี้ยเอาจริงๆนะผมก็หวังว่าอยากให้ on ปีนี้ครับ
แต่ยังไม่ได้แบบว่าบอกแผนมาว่าอะไร
ใช่ครับคือยังเรายังไม่รู้ว่าแผนประมาณไหน
ทั้งสองเรื่อง
ใช่ครับ
ทั้งสองเรื่องเลย ก็คือถ้าสมมติว่า on ใกล้ๆกันก็คือเห็นหน้ากันทั้งปี
ใช่แต่ว่ามันดีหน่อยพี่ที่ว่าสองเรื่องนี้มันคนละแนวครับ ครับ คนละแนว
เราลอง recap หน่อยนะว่าแนวหนึ่งกับแนวหนึ่งอะไรบ้าง
อ๋อโอเคก็ เกมงงเกมครับผม The Scammer Game ผมเล่นกับพี่ก้าวครับผมเป็นเรื่องราวของนักต้มตุ๋นครับพี่นักต้มตุ๋นสามรุ่นก็คือมีรุ่นมหาลัยเด็กๆแล้วก็วัยกลางคนแล้วก็มีแบบรุ่นเก่าๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งทิงอ่ะเล่นเป็นวัยกลางคนครับ ครับผมแล้วพี่ก้าวเนี่ยเล่นเป็นน้องทิงพี่ก้าวสุพัฒน์นะครับ
จริงเหรอ
เล่นเป็นรุ่นน้องแก๊งมหาลัยแบบเพิ่งหัดต้มตุ๋นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามารวมกันทำภารกิจกันแล้ว ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับผมนะเป็น การที่เราอ่ะเหมือนปกติโกตัวผมอ่ะจะเป็นเรื่องความรักซะส่วนใหญ่ครับแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็น เกี่ยวกับการที่จะทำยังไงให้โลกยอมรับทำยังไงให้เราจะไปอยู่จุดสูงสุดคือตัวละครเหมือนมองว่า มีเงินอ่ะก็จะทำให้อยู่บนจุดสูงสุดได้เรื่องนี้ก็เลยเป็นแบบโกก็จะเป็นแบบการทำภารกิจการที่จะแบบไปต้มตุ๋นไปหลอกคนอะไรเงี้ยครับมีความคิดว่า คือถ้าหลอกคนที่ไม่ดีอ่ะเท่ากับอ่ะเราอ่ะช่วยคนอื่นแต่จริงๆมันก็เป็นความคิดที่ผิดๆแต่ว่าในเรื่องอ่ะตัวละครผม ขับเคลื่อนด้วยสิ่งนั้นครับ ครับผม อะไรนะครับ เทาๆครับเทาๆในแล้วก็รักหักหลังเป็นแนวรักสามเศร้าครับพี่เรื่องนี้ผมก็ว่ามันเป็นแนวดราม่าโรแมนติกที่แบบ ตาตึงใจผมนะเป็นการถ่ายที่รู้สึกว่าไปถ่ายที่แปลกๆสวยๆที่โลไม่ซ้ำอะพี่ปกติผมไปถ่ายก็จะมีโลบางโลที่เราเคยไปถ่ายแล้วไงครับอันนี้คือโลไปยากแต่ถามว่าสวยจริงไหมสวยมากครับ
เรียกได้ว่าในเรื่องก็จะเห็นภาพสวยๆ
ใช่ใช่ครับ
ของมีนล่ะคะ
ครับผมก็25มีนาคมนี้ครับผมเมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาวครับผม ชื่อยาวมากเลยชื่อยาวมากเลย
เอาล่าสุดไป ปารีสมาด้วยใช่ไหม
ใช่ไป fashion week ที่ปารีสก็
งานถนัดงานถนัด
งานถนัดครับผมก็เหมือนรอบนี้เป็นการไปฝรั่งเศสครั้งแรกครับผมก็รู้สึกว่าได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับได้แบบมี inspiration ใหม่ๆด้วยได้ไปดูโชว์ต่างๆซึ่ง ตอนดูโชว์เนี่ยผมแบบชอบมากครับคือ mood and tone แบบการโชว์ธีมของเขานี่คือดีมากๆเลยครับ
ก็เรียกว่าเก็บมา
ใช่ก็เก็บรายละเอียดใช่เก็บเป็นประสบการณ์ครับผม
ฝาก ทั้งสองคนเลยค่ะฝากทีละคนก็ได้ค่ะ
อ่าไปจริงกัน
ครับ ก็ผมขอฝากนะครับผมละครนะครับรักหักหลังแล้วก็เกมโกงเกมครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวภาพยนตร์เนี่ยแต่ผมยังบอกไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที
อ่
ครับผม
ความลับเยอะนะ
า ผมรับเยอะมาก
<laughs> เขาไม่ให้บอกไม่ใช่ความลับผม
ครับผมก็ฝากเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็เป็นเวลาของดวงดาวด้วยนะครับผม25มีนาคมนี้แล้วก็แฟนมีตผมนะครับผมมีวันที่16มีนาคมนี้นะครับผมแล้วก็มีหนังอีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็ไม่บอกเหมือนกันพอพี่ทิงไม่บอกถ้าพี่ทิงไม่บอกผมก็ไม่บอก
อือ ใช่ แต่อันนี้
เรื่องเดียวกันปะเนี่ย
คนละเรื่อง
ไม่ครับ คนละเรื่องครับ
แต่จะทำเหมือนกันครับ
ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็ฝาก S ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ